ลำดับต่อไปนะครับ หมายเลข ยี่สิบหก ถึง สามสิบ นะครับ มา standby ที่ข้างเวทีได้เลยนะครับ Number twenty-six to thirty please stand by beside the stage ครับ